น้ำตกถ้ำพระนะคะ คือตอนนี้เราจะมาสไลด์จุด จุดสุดยอดของถ้ำพระเนาะ เออนะน้าหอมกับอาร์ต ไอเดียหลบแล้วลูก
มันโลมันล้วง
เดี๋ยวตาหอมกับป้าป๋าจะสไลด์แล้วนะ
ดู
<laughs> ไปแล้วนะ <laughs> มันไม่ไป ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งตาหอม ต้องเอาเชือกดึงขาคืนมา ไม่เห็นไปเลย
แล้วมาเก็บด้วย
น้าหอมตรงนี้นะมันจะไปแล้ว น้าหอมอีกนิดนึง อีกนิดนึง ไปเลยนะหอม
โอ้ยตำรวจ เร็วเลยเนี่ย มันต้องเก็บแขนด้วย
นี่นะคะ นี่เลยวู้ ตรงนี้ลึกค่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ยเอาหัวลงทำไม โอ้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  สุดแล้วนะหอมตรงนี้ดิ
ว้าเขาแล้ว อามอาม เร็วมาเร็วมา
ตรงเนี้ยมันเนี่ยตรงเนี้ยมันมากเลย
แรงมา แรงตำรวจ โอ้ตายแล้วมั้ง
ตูดขาดแล้ว สวยมากเลย ตัวเองต้องไปวนโน่นแล้วขึ้นไม่ได้หรอก มันหลุมเลิกแล้วเนี่ย สวยมาก จ้าเอ๋ <laughs>
อ๋อต้องมีไหลเร็วเลยเนาะ
เออ อ่ะ เอาตรงนี้ใหม่นะโอเค เดี๋ยวนะอาร์ตติดใจตรงนี้เดี๋ยวเอาอีกนี้อีกรอบนึงค่ะ มาแล้วมาแล้วปีนมาแล้ว เอาเริ่มต้นเลยไหมหรือเอาแค่ตรงนี้ ลึกปะลึกไหม ป้าป่าลึกเปล่าลึกเหรอ เอานะติดใจติดใจอีกรอบนึงอีกรอบนึง ขาดเปล่า แล้วตัวเองจะเอาหัวลงทำไมเรา ตรงนี้ก็ลึกอ่ะ ขาดแล้วมั้ง ตรงนี้ดิตรงที่สูงสูงอ่ะ ไอเดียป้าป่าเขาสไลเดอร์ด้วยนะ ป้าป่าทำให้ลูกดูหน่อยลูกมาแล้ว
แล้วเหรอ
เดี๋ยวป้าป่าก็จะสไลเดอร์ให้เดียดูนะคะ โน่นป้าป่าอยู่โน่นลูก
ได้เดี๋ยวปู่ ตัวเลยล่ะ
อันนี้มันรุนแรงลูกเดี๋ยวป้าป่าทำให้ดูนะเดี๋ยวป้าป่ากำลังกลับมารอป้าป่าแป๊บหนึ่งนะคะ
มาแล้วมา
ทำให้ลูกดูหน่อยลูกจะดู
ปลูกปล่อยไปเป็นหัวแตกเลยนะเนี่ย โอ้ พอเดี๋ยวป้าป๋ามาแบบ ตรง นี่ไงแบบ นี่เลยเห็นไหม
ขึ้นไม่ได้หรอกตัวเองเดี๋ยวลื่นน่ะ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 เห็นไหมป้าป่ายังลื่นเลยค่ะลูก
ไม่ได้เรา
เดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวก็ขึ้นไม่ได้ก็โตแล้ว
เดี๋ยวดูป้าป่าจะทำให้ดูนะคะ
อ่าไปเอาไปนั่งรอแบบ ไหนอ่ะ
มันเริ่มแค่ตรงนี้ก็พอแล้วตัวตรงนั้นมันไม่ไหลเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย ไอเดียดูป้าป่านะคะลูก
อย่าลงมา
ไอเดียดูป้าป่านะไอเดียวิ่งตาม
เดี๋ยวป่ามาเดี๋ยวป่ามา
อ่ะไอเดียเดินตามป้าป่ามา
เอาดูดู ดูดู เออเดี๋ยวเขาไปแค่นี้เองเอาเอาดูดู
ไอเดียดูแล้ว
ดูที่ตรงนี้ไหน
นี่ตรงนี้ไอเดียดูนะไอเดียดูป้าป่านะ โอ้
เออ
ป้าป่าเกือบเลี้ยวไม่ได้เลยไอเดียเดินได้ไม่ลื่นลูกตรงนี้ลูก ไอเดียเดินมาเลยลูกเดี๋ยวป้าป่าจะมาสไลด์ตรงนี้ต่อ เห็นไหมป่าไหมคะเห็นป้าป่าไหมป้าป่าจะไปต่อสู้ๆป้าป่าเชียร์ป้าป่าหน่อยเร็ว
ป้าป่าโดโดป้าป่าโดตาย
ป้าป่าจะไปแล้วไอเดียเดินตามมาป้าป่าจะไปแล้ว ดูตรงนี้ป้าป่าจะแรงมากเลยนะคอยดูนะลูก ไปเลย วู้ป้าป่าเร็วไหมดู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  อู้
เดี๋ยวไอเดียโตมาเล่นมั่งเนาะเออเด็กมันเล่นไม่ได้อุ้มไม่ทันด้วยเดี๋ยวโตก่อนให้โตก่อนโตมาไอเดียปื๊ดนู่นเลยตรงนี้
เดี๋ยวเดียโตก่อนเราค่อยทำเหมือนป้าป่านะคะลูก
เห็นปะ สไลเดอร์
แม่ถ้าจะโตมาปื้มไปตรงนี้
เออ
ใช่เดี๋ยวเดียโตมาเดี๋ยวค่อยเล่นนะคะ
มันต้องมีเครื่องป้องกันด้วย